ก็ยุ่งยากหมดนะลูก มนุษย์ก็ยุ่งยาก สัตว์มันก็ยุ่งยาก <laughs> ก็สว่างมาก็ <laughs> ได้ยินเสียงร้องไปแล้ว นี่พวกสัตว์มัน มนุษย์ก็ทั้งกลางวันกลางคืนสัตว์บางประเภทก็ทั้งกลางวันกลางคืน ยุ่งยาก ก็ดูมดมันดิ ยุ่งยากไหม ไม่รู้เวลามันนอนเวลาไหนเจ้ามดนี่นะ มันก็ยุ่งยากมันนะลูกนะเนี่ย เจ้ามดมันก็ยุ่งยากมนุษย์ก็ยุ่งยาก <laughs> โอ้ยุ่งยาก ที่ไหนไม่ยุ่งยากมหาบรินิพพานโน่นลูก ไม่ยุ่งยาก นี่ของเรามันยุ่งยากตลอดไปจนถึงวันสิ้นลมนั่นแหละ พอสิ้นลมแล้วก็ยุ่งยากต่อในโลกของเปรตของผีอีกละ ยุ่งยาก เชื้อกรรมมันไม่หมดมันยุ่งยาก ก็ทำไปลูกไม่ได้ว่าอะไร วันไหนว่างก็ไม่ยุ่งยากก็มา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันยุ่งยากไม่มีวันที่จะจืดจางก็คือใจมันยุ่งยากนี่แหละ แล้วอย่ามันใจมันยุ่งยากแล้วโอ้ ยุ่งเหยิงวุ่นวายนะลูกนะ ไม่มีวันที่จะจบที่สิ้นนะใจมันยุ่งยากนะ แต่ว่าถ้าว่ากายมันยุ่งยากมันพอมีเวลาพัก เนี่ยใจมันยุ่งยากไม่มีเวลาพักนะ โอ้ ยุ่งเหยิง นี่ก็ทั้งโลก นี่พระพุทธเจ้าจึงพูดถึงว่า ตัดแบบที่เป็นพระธรรมว่านี่ ชาติปิทุกขาเกิดที่ชาติใดก็เป็นทุกข์หมด พอเกิดมาแล้วก็มายุ่งยากอย่างนี้แหละ เกิดแก่เก็บตายยุ่งยาก เวลาไหนที่จะไม่ยุ่งยากก็ลูก นี่ชาติปิทุกขานี่เป็นพระธรรมนะ เดี๋ยวพวกเราจะทำตัวไม่ให้มันยุ่งยากได้ไหม ทำตัวให้ มีความสุขเสมอต้นเสมอปลายได้ไหม มันก็ไม่ได้อะ เพราะว่าใจยังไม่เป็นธรรมธรรมไม่เป็นใจ มันก็ยุ่งยากอีก นี่ก็ทั้งโลก ช่วงเช้าก็ไปแล้วพระเราก็ยุ่งยาก ยุ่งยากก็ไปบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ทางอุบาสกอุบาสิกาก็ยุ่งยาก การทำมาหากินเลี้ยงชีพ สัตว์เดรัจฉานก็ยุ่งยากก็ทำมาหากินเลี้ยงชีพ มันก็มีผัวมีลูกมีเมียเหมือนกันมนุษย์ก็มีผัวมีลูกมีเมีย พระไม่มีแต่ว่าก็ยุ่งยากนั่น นี่พระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงความทุกข์ในทุกในการเกิดเนี่ย ชาติปิทุกขา ถึงจะเรียกถึงจะเป็นสุคติภูมิ เป็นมนุษย์มันก็ทุกข์เท่าเก่านะลูกนะ คำว่าเกิดนี่ไม่ทุกข์หมดนะ ไม่เกิดเป็นมนุษย์ก็ทุกข์เกิดเป็นเทวดาก็ทุกข์เกิดเป็นพรหมก็ทุกข์ ผู้ที่ไม่เกิดเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์ โน่น ลงตรงนั้น มันก็ยุ่งยากลูก ถ้าหาเวลาให้กับตัวเองมันก็พอที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้พักผ่อนทางกายทางใจบ้าง เนี่ย